สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า โปรแกรมการนวดแบบตั้งค่าเองหรือ <coughs> ระบบ Manual นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามากดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ตามนิ้วมือผมนะครับ ที่มันเป็นตัว M นี่นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ กดเลยครับ เลือกเลยปุ๊บนะครับ พอเรากดปุ๊บนะครับ หน้าจอนะครับ มันจะกระพริบเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวเหมือนนิ้วมือนะครับ แล้วก็เหมือนตัวหลังนะครับ การนวดเฉพาะจุดเฉพาะส่วนนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ในการนวดของแผ่นหลัง การนวดของแผ่นหลังนะครับ ในเก้าอี้นวด Soul Sense รุ่นซีรีส์สามนี้นะครับ การนวดของแผ่นหลังจะมีทั้งหมด ห้า แบบ มีแบบที่หนึ่งนะครับที่กระพริบอยู่นะครับ แบบที่สองนะครับ แบบที่สาม แบบที่สี่ แบบที่ห้านะครับ การเลือกแบบในการนวดของแผ่นหลังในห้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวปุ่มตัวนี้ครับนี่ฮะที่นิ้วมือผมนะฮะนะครับ เป็นรูปคนเหมือนแผ่นหลังนะครับ กดเลยครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับกระพริบเปลี่ยน เห็นไหมครับ จะมีห้าแบบนะครับ เริ่มแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ที่มีนะครับเป็นรูปหลังแล้วก็พริบอยู่นี่นะครับนะครับ ตัวนี้เขาเรียกโปรแกรมนวดเฉพาะจุด เฉพาะจุดนี้นะครับ เราสามารถนะครับบังคับนะครับให้ลูกกลิ้งนะครับ ของแผ่นหลังเนี่ยฮะขึ้นนะครับ หรือลงได้โดยการกดตัวลูกศรนะครับ ตรงนี้นิ้วมือผม ลูกศรชี้ขึ้นคือบังคับลูกกลิ้งขึ้นครับ เวลากดนะครับนะครับ กดค้างนะครับ จะให้ลูกกลิ้งลงนะครับ เรากดลงนะครับ กดแช่ไว้ครับ เราอยากนวดตรงไหนนะครับของแผ่นหลังนะครับ แล้วก็บังคับได้เลยนะครับแล้วเมื่อยตรงไหนเราสามารถบังคับให้ลูกกลิ้งไปอยู่ตามตำแหน่งที่เราต้องการเน้นได้ พอถึงจุดนะครับ เราปล่อย พอเราปล่อยลูกกลิ้งจะหยุดนะครับเนี่ยเราก็กดอีกครับ การใช้งานก็คือต้องกดแช่นะครับ กดค้างไว้พอถึงจุดที่เราเมื่อยจุดที่เราอยากเน้นปล่อยนะครับ ถ้ามันต่ำลงไปต่ำเกินเราก็กดลูกศรชี้ขึ้นนะครับเนี่ยมีลูกศรชี้ขึ้น คือกดลูกกลิ้งขึ้น ลูกศรชี้ลงคือกดลูกกลิ้งลง การใช้งานก็คือกดค้างไว้เลย กดแช่ไว้เลย หาตำแหน่งที่เราต้องการเน้น เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นไปนะครับ ส่วนนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นปุ่มตัวนี้ที่มันเป็นตัว M ก็คือ manual พอเรากด manual แล้วก็คือเป็นการนวดนะครับ แบบตั้งค่าเอง เรากดไล่ไปเลยครับ การนวดนะครับ เก้าอี้นวด Soul Sense รุ่นซีรีส์สามนี้จะมีรูปแบบการนวดทั้งหมดห้าแบบ กดเลยครับ เห็นไหมฮะ <coughs> หน้าจอมันจะเปลี่ยน เห็นไหมครับนี่คือรูปแบบการนวดครับจะมีทั้งหมดห้าแบบ เรากดไล่ไปเลยครับเรื่อยๆเราชอบแบบ การนวดของลูกกลิ้งแบบไหน เห็นไหม อันนี้แบบนะครับมาแล้วครับเนี่ยกดไล่ไปครับหน้าจอมันจะเปลี่ยนเราจะรู้เลยครับว่าตอนนี้ เรานวดแบบอะไร นะครับกดไล่ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนแล้วครับ เห็นไหมครับพอกดอีกครั้งหนึ่งครับปุ๊บ สังเกตนะครับ ตรงหน้าจอตรงเนี้ยที่มันกระพริบตามนิ้วมือผมเนี่ยครับ นะครับตอนนี้ไม่กระพริบแล้วแสดงว่าเรานะครับ ไม่ได้เปิดระบบการนวดของลูกกลิ้ง สังเกตง่ายๆคือ ถ้ารูปแบบสัญลักษณ์นี่ฮะ เป็นเหมือนมือนะครับหยุด ระบบของลูกกลิ้งจะไม่ทำการนวดนะครับเราสามารถเลือก การนวดได้นะครับ เช่นเราไม่นวดลูกกลิ้งเรากดนะครับตรงนี้ครับปุ่มนี้ตัว เอ็ม นี้กดไล่ไปเรื่อยๆครับ นะครับจนนะครับ ให้ระบบการนวดหยุด เห็นไหมครับมันจะไม่กระพริบเลยแสดงว่าเราไม่ได้เลือกระบบการนวดของลูกกลิ้ง นะครับเราเน้นแต่ถุงลมก็ได้นะครับ ปิดระบบลูกกลิ้งที่แผ่นหลังได้ นะครับ แต่ถ้าเราอยากนวดอะไรเราก็กดเพิ่มไปเลยครับกดตามนี้เลยนี่ตัว เอ็ม นี่ครับแม่กดไล่ไปหน้าจอมันก็จะบอกเห็นไหมครับ กดอีกครับ น้ำก็จะเปลี่ยนนะครับ นะครับส่วนแผ่นหลังเราอยากเน้นตรงไหนเราก็กดไล่เลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับเราเลือก รูปแบบการนวดได้ตามนิ้วนะครับตามนิ้วผมเลยแล้วก็เลือก สรีระของแผ่นหลังได้ครับว่าจะให้นวดเฉพาะจุด นะครับ นวดเฉพาะส่วน หรือนวดแผ่นหลังส่วนบนหรือแผ่นหลังส่วนล่างหรือนวด เต็มแผ่นหลังเราก็เลือกได้ นะครับ ลองเปิดใช้ดูนะครับในระบบของการนวดแบบตั้งค่าเองหรือระบบแมนนวลนะครับ อ่าลองกดดูได้สวัสดีครับ